ขอโอกาส ครูบาอาจารย์นะครับ ต้องสรุปไหมเนี่ยเจอเวอร์ชันนี้เข้าไปงงเลยนะ เห็นไหมว่า พระไตรปิฎกภาษาไทยเนี่ยแล้วแต่ว่าใครจะแปลนะ นะเพราะฉะนั้น บางทีก็ ต้องฟังหูไว้หูนะครับแต่ว่าทุกท่านทุกที่ก็แปลดีหมดแหละ เพียงแต่ว่าเราเคยสัญญาเราเคยจำมาอีกแบบนึง นะสรุปย่อๆเนาะ ย่อๆใช่ไหม ต้องย่อไหมครับ
ก็แล้วแต่
หรือว่าพูดไปเรื่อยๆ
สรุป
จริงๆก็ต้องเล่าก่อนนะว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี้ยสมัยก่อนเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ยท่าน ออกบวชใช่ไหม ท่านก็เคยก่อนที่จะมาถึงตรงเนี้ยท่านก็ไปอยู่กับ อาราดาบทอุทกดาบส นะไปไปฝึกสมาธิจนเข้าสมาบัติแปดนั่นแหละ ท่านก็เห็นว่าไม่มีทาง ไม่ไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง ไม่สามารถทำให้บรรลุได้ ท่านก็เลย ผมก็จำไม่ได้เนาะท่านก็มาปฏิบัติอีกทางหนึ่ง ก็คือทางสุดโต่ง ก็คือทรมานกาย ก็มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยดูแลใช่ไหมสมัยนั้นน่ะถ้าทุกคนยังจำได้ <laughs> นะ นะก็มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าดูแล ทีนี้ท่านก็ทรมานไปจน เอาฟันเนี่ยกัด กัดฟันแล้วก็เอาลิ้นดุนเพดานเพดานปาก กินข้าวละเม็ดถั่ว เราทำได้ไหม แสดงว่าท่านต้องมีสติมากนะถึงทำได้ครับ ใช่ไหมคนไม่มีสติจ้างทำไม่ได้ แสดงว่าสติท่านเต็มเปี่ยมแล้วก่อนที่ท่านจะบรรลุธรรม นะครับท่านมีสติเต็มรอบแล้วต้องอาศัยความอดทนในการกัดแล้วก็เอาลิ้นดุนไว้แล้วก็ อดทนต่อความหิวได้ จนพายพร้อมที่เราเห็นกัน ในรูปภาพในรูปปั้นต่างๆ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งท่านก็ได้ยินเสียงพิณใช่ไหม นะครับใครไม่รู้เราไปดีดพิณใกล้ๆอ่ะแต่เขาอนุมานว่าเป็นพรหม ใช่ไหม ไปคอยปรับเสียงกีตาร์แนวแนวแนวเอินข้างนะ บางทีก็ตึงไปมันก็ไม่เพราะใช่ไหมหย่อนไปมันก็ก็ดังไม่เพราะ พอสักพักนึงเขาก็ได้ได้จังหวะที่มันพอดีท่านก็อ๋อ มันมีทางสายกลางอยู่ ไม่สุดโต่งเกินไป นะครับแล้วก็ไม่หย่อนยานเกินไป นะก็โชคดีที่มีนางอะไร นางสุชาดานะต้องการลูกพอดี ไปเจอท่าน ใช่ไหม นี่อันนี้อาจจะเดานะแต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้แหละ ก็เลยเอาข้าวไปให้ ทีนี้พอปัญจวัคคีย์เห็นเนี่ยอ้าวเลิกล้มความตั้งใจ ไม่เอาแล้ว ไม่อยู่ดูแลแล้ว ไม่ช่วย ปฏิบัติแล้วหนีดีกว่าพวกเราก็เลยหนีมา ข้อดีของการหนีมาคืออะไรครับ ท่านมีโอกาสอยู่คนเดียวทีนี้ครับ ท่านมีโอกาสวิเวก เอานั่งๆอยู่ก็เอาน้ำปานะเอาเอาของโคเคี้ยวใช่ไหม ก็เลยไม่บรรลุธรรมสักทีใช่ไหม อยู่ๆก็มานวดเดี๋ยวก็มา เอาน้ำมาให้อะไรเงี้ยอาจจะแจ้งท่านหน่อยก็ไม่แจ้งแล้ว ใช่ไหม ก็เลยหนีไปท่านก็มีโอกาสนั่งอยู่คนเดียวทีนี้เอาไปหาที่เหมาะๆใช่ไหมครับโชคดีมีเด็กเดินผ่านมากำกำหญ้าจะให้วัวพอดี ก็เลยได้มีหญ้ารองนั่งเลยนั่ง นั่งพิจารณา เพราะว่ามีทางเดียวนี่สุดโต่งสองทางมันไม่สามารถบรรลุแล้ว ท่านก็เอาละท่านจะนั่งใจตั้งใจนั่งดู เพื่อจะให้เห็นสิ่งเหล่านี้ ท่านก็เห็นความคิดต่างๆผุดขึ้นมา เห็นความปวดความเมื่อยเห็นความทุกข์เห็นความคิดเห็นอารมณ์ที่ผุดขึ้นมาท่านก็เข้าใจว่าอ๋อนี่ไงพญามารผู้สร้างเรือน เรารู้จักเจ้าแล้วไอ้เจ้านี่เองที่ทำให้เราเป็นนั่นเป็นนี่ทำโน่นทำนี่อยู่ นะครับท่านก็เลยรู้จักอะไรครับ รู้จักผู้รู้ไง นี่ครับผู้รู้เกิดจากตรงนี้ครับ คือรู้แล้วไม่ต้องทำอะไรกับสิ่งที่มันรู้น่ะ ก็คือจากการเฝ้าดูนี้ นะครับท่านก็เลยนั่ง น่าจะเจ็ดวันหรือเปล่า นะครับจนทบทวนอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ไม่ได้จงกรมอีกสามสามหรือสี่สัปดาห์นะโอ้ท่านจะคิดหลักสูตรมาให้พวกเราได้ปฏิบัติกันขนาดนี้ เป็นความดีของท่านไหมครับทีนี้ ท่านจะมาเดินจงกรมไปกลับไปก็มาทบทวนบทเรียนตั้งหลายสัปดาห์นะ กว่าจะได้เป็นหลักสูตรที่ตายตัวให้พวกเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเวลาเดินจงกรมทำไมมันคิดเยอะครับพระเจ้าก็คิดเยอะ มันเป็นธรรมชาติครับ เอาเป็นธรรมชาติอันนี้ไม่ได้อ้างท่านนะธรรมชาติของคนเนี่ยเวลามันเดินเนี่ยมันคิดอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นพวกนักการเมืองพวกข้าราชการพวก รวยๆเขาถึงชอบไปตีกอล์ฟกันครับเดินไปด้วยคิดไปด้วย เห็นไหม มันความคิดไอเดียมันจะผุดขึ้นมาถ้านั่งอยู่กับที่มันจะไม่ออกครับ ใช่ป่ะสังเกตเราเดินไปเรื่อยๆสิมันจะเพลินมันจะเบามันสบายมันความคิดไอเดียจะผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นท่านก็เลยทบทวนมา พอได้หลักสูตรที่แท้จริงแล้วท่านก็นึกถึงใครทีนี้ นึกถึงครูบาอาจารย์ก่อน อาดาบทก่อนอุทกาดาบทก่อนแต่ว่าท่านก็ โอ้ยป่านนี้น่าจะตายแล้วมั้งนะคิดไปละคิดไปใช่ไหม ก็เลยขยับมาสู่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็เดินมาออร่าเปล่งมาเลยนะเดิน <laughs> มีเราพูดสนุกสนุกนะ นะครับแต่ปัญจวัคคีย์เนี่ยเห็นแล้ว แต่ไกลแล้วตั้งใจจะไม่ต้อนรับ ใช่ไหม จะไม่ลุกรับจะไม่ต้อนรับเลยโอ้ยสงสัยไปไม่ไหวแล้วมั้งกลับมาหาพวกเรา ให้พวกเราดูแลอะไรเงี้ย ต่างคนต่างคิดไม่จะไม่ลุกรับแต่พอท่านมาถึงปุ๊บทุกคนต่างลืมหมดเลย ปูอาสนะเตรียมน้ำล้างเท้าเตรียมทุกอย่างให้ เสร็จสรรพหมดเลย ตอนแรกก็ยังไม่ฟังนะ ยังไม่ตั้งใจฟังนะตอนแรกอ่ะ จนท่านบอกว่า เราเคยพูดถึงเรื่องแบบนี้ไหมว่าฉันรู้แล้วเนี่ย เคยพูดกับพวกคุณหรือเปล่า ไม่เคยใช่ไหมเขาถึงฟังครับก็ขนาดพระเจ้าขนาดนั้นครับ ใช่ไหมไม่ใช่ประเทศให้บรรลุธรรมกันง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับนะ <laughs> ก็เลยทีนี้ท่านก็เลยเล่าถึง อ่าท่านก็เลยพูดถึงว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเราเนี่ยมันมันดำเนินด้วยทางสุดโต่งสองอย่าง สมัยก่อนไม่มีเฟซไม่มีไลน์ใช่ไหมเขาก็ไปดูมหรสพกันไปดูฟ้อนรำไปดูดนตรีอะไรเงี้ยไปดูนางนางสนมอะไรเงี้ย ไปกินเหล้าตามผับตามบาร์ก็น่าจะมีเหมือนกันแหละสมัยก่อนเนาะ นะครับไปเที่ยวเตะๆตามความเพลิน กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยทรมานตัวเองเลยทุกวันนี้ก็ยังมี นะครับนอนบนหนามนอนบนเหวไม่ใส่เสื้อผ้า ไม่ใส่เลยท่านบอกว่าไม่ใช่ทาง เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ยิ่งทางสบายนี่เป็นทางของชาวบ้านเลยเพราะทุกคนแสวงหาความสุขอยู่แล้ว แต่บรรพชิตเนี่ยไม่ใช่ทางเลย ท่านก็เลยพบค้นพบ ทางสายกลาง คือมรรคมีองค์แปด มีจะย่อแล้วนะทีนี้ <laughs> อาจจะไม่สาระนะไอ้ที่ย่อเนี่ยท่านก็เลยพบมรรคทางพ้นทุกข์ นะครับ แต่ก่อนจะถึงกระบวนการพ้นทุกข์เนี่ยท่านก็นั่งสังเกตก่อนท่านบอกให้ทำอะไรครับ เวอร์ชันนี้มันมันสรุปยากนะมันจำศัพท์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะหนึ่ง ให้รู้จักทุกข์ก่อน อ่าเราย่อไปแล้วทีนี้ ให้รู้ให้รู้จักทุกข์ให้รู้อริยสัจสี่นั่นแหละพูดง่ายๆ ให้รู้จักทุกข์ รู้เหตุเกิดทุกข์ความดับไปของทุกข์และทางพ้นทุกข์ ใช่ไหม นะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทีเนี้ยท่านก็มองเห็นว่าอ้าว แล้วทุกข์มันเกิดจากอะไรล่ะ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากความอยาก นี่ไงเกิดจากตัณหาสาม ความอยากอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็น ใช่ไหมแต่อีกเวอร์ชันหนึ่งของหนังสือเขาเรียกว่าความเผลอความเพลินเนาะ ใช่ไหมมากเกินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆใช่ไหม ก็อันเดียวกันนะครับ เนี่ยพอท่านค้นพบเหตุมันแล้วท่านก็ ให้ดำเนินทางตามมรรคสิเนี่ย แต่ก่อนถึงดำเนินทางตามมรรคเนี่ยท่านให้กำหนดรู้ก่อน ทุก สิบสองอย่างคืออะไรครับ ความคิดใช่ทุกข์ไหม อ้าวความคิดใช่ทุกข์ไหม แต่ทุกข์เขาบอกว่าความเกิดแก่เจ็บตายความโศกล่ำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจนะในความคิดอยู่ตรงไหน ผมคิดตรงไหนครับ อ้าวผมคิดไม่ใช่ทุกสิ่งนั่นน่ะ มันเป็นเหตุมันเป็นเหตุก็เรียกว่าสังขาร มันเริ่มจากการปรุงแต่งใช่ไหม ถ้าคนไม่ปรุงแต่งเนี่ยจ้างก็ไม่โศกจ้างก็ไม่ลำไรลำพันธ์ คนไม่สบายใจก็ไม่มี สบายกายก็เป็นหน้าที่ของเขา แต่มันจะไม่มีความคับแค้นใจตามขึ้นมาเพราะฉะนั้น สังขารจึงเป็น ทั้งส่วนของร่างกายและส่วนของจิตใจ นะครับท่านบอกว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดาต้องรู้เท่าทันนะ ท่านก็เลยให้ท่านบอกว่า ท่านรู้แจ้งเพราะอะไรครับ เพราะกำหนดรู้ทุกข์เหตุเกิดทุกข์ ความหายไปของทุกข์และทางดับทุกข์ท่านให้พิจารณากี่รอบ เอาสวดไปเมื่อกี้พร้อมกันตั้งหลายคนเนี่ย มีปริวัติสามอาการสิบสองเช่นนี้ แล้วปริวัติสามคืออะไร อ้าว แล้วเราจะพ้นทุกข์ได้ไงอ่ะทีเนี้ย หนึ่ง ทุกข์ใช่ไหม หนึ่งทุกข์ใช่ไหมมันมีทุกข์อยู่แล้วใช่ไหม สองต้องกำหนดรู้ทุกข์ นะครับ สามก็คือกำหนดรู้แล้ว เนี่ยคือหนึ่งรอบ สอง สมุทัยนะครับ ควรรู้ว่าเหตุเกิดทุกข์คืออะไร ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ควรรู้แล้วก็ละเสีย แล้วก็รู้ว่าละแล้ว นะครับสามคือนิโรธ นะครับทางดับทุกข์คืออะไร ควรรู้ เออไม่ใช่ว่าทุกข์หายไปแล้วคืออะไรควรรู้นะครับ ทำให้แจ้งแล้วเป็นยังไงก็ก็ควรให้รู้วิธีการทำให้แจ้งและแจ้งแล้วเป็นยังไง สามรอบ เห็นไหม เนี่ยก่อนเกิดระหว่างเกิดหลังเกิดเนี่ยมีมาแล้วใกล้เคียงแล้วตอนนี้ <laughs> สามการเริ่มใกล้เคียงแล้ว <laughs> เห็นไหม เนี่ยเริ่มใกล้เคียงแล้วยังทีนี้มันมีที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าอยู่ๆโผล่มานะ นะครับ และมรรคเนี่ย ควรรู้ได้ว่ามีอะไรบ้างทางพ้นทุกข์เนี่ย มีกี่อย่าง นะครับแล้วก็ควรทำให้แจ้ง ในมรรคนี้ แล้วก็ทำให้ควรทำให้เจริญไม่ใช่ทำให้แจ้งควรทำให้เจริญ และทำให้เจริญแล้วด้วย นี่กลายเป็นสิบสอง นะครับแล้วไอ้ญาณมันเกิดขึ้นตอนไหนทีนี้ ที่เราสวดไอ้เมื่อกี้เนี่ย เกิดตอนไหน เกิดตอนไหนครับ เอาไม่รู้ไปไม่ได้แล้วตอนนี้ สัจจญาณใช่ไหมอันแรกสัจจญาณเราเปิดดูได้ สัจจญาณนี่คือกำหนดรู้ไงครับ กำหนดรู้ทุกข์รู้เหตุเห็นทุกข์รู้ความดับไปของทุกข์และทางพ้นทุกข์ข้อแรกอ่ะดับเอ้ยกำหนดรู้ก่อน จินตญาณคือกำหนดรู้แล้วต้องทำอะไรกับเรื่องเหล่านี้ เออจะทำอะไรกับเรื่องเหล่านี้ สามก็คือไอ้ทำแล้วเนี่ยมันเป็นผลยังไง นี่ ก็คืออย่างเช่น อย่างสมมติผมปวดขาเงี้ยอาการทุกข์เกิดขึ้นแล้ว นะครับอ้าวกำหนดรู้นิดนึง นี่ญาณแรกเกิดขึ้นแล้วสองจะเปลี่ยนยังไง อ่าเปลี่ยนท่าทางปุ๊บ หายไปแล้วไอ้ทุกข์นั้นญาณสามเกิดขึ้นแล้ว เนี่ยเราจะทำตรงเนี้ยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเรื่อยๆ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 มันถึงต้องทำทั้งสามกระบวนการมันถึงจะเห็นเหตุ เห็นทุกข์เห็นเหตุเกิดทุกข์และก็ความดับหายไปของทุกข์เนี่ยครับ นี่มันถึงจะครบรอบไม่งั้นมันจะไม่แจ้ง เพราะถ้าแจ้งสามกระบวนการนี้ปุ๊บเนี่ยจะสงสัยเรื่องไหนทีเนี้ย ใช่ไหมเพราะมันละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางและสุดท้ายไปแล้ว มันก็เกิดดวงตาเห็นธรรมเกิดญาณอย่างรู้ไงอันนี้เกิดขึ้นก็รู้แล้วเนี่ยว่าต้องทำไงมันจะมันจะกลัวอะไรทีเนี้ยครับ ใช่ไหมความคิดโผล่เข้ามาตากระทบกระทบทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอะไรเกิดขึ้นมาก็รู้แล้วนี่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรู้ว่าควรทำยังไงด้วย มันก็ไม่สงสัยมันก็ไม่ทุกข์ดิครับทีเนี้ย ถูกไหม มันก็ต้องทำให้หายสงสัยอย่างนี้ไม่ใช่ปัดทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้ง คุณก็ต้องขยันปัดทิ้งอะไรเนี้ยปัดอยู่เนี้ยอะไรเนี้ย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนเราจะพ้นล่วงพ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญาและความเพียรในการเฝ้าดู นี่ ทีนี้ทางพ้นทุกข์ท่านให้ทำยังไงก็เจริญธรรมมรรคยงแปดเริ่มจากสมาธิก็คือนี่แหละถ้าเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสมาธิเกิดขึ้นทันทีเลย มาแล้วข้อแรก พอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความคิดและอารมณ์ผุดขึ้นมาสังเกตไหมเวลาเราเดินจงกรมอ่ะ ความคิดไม่ดีอยากจะฆ่าคนอยากจะ วันนี้มันจะผุดขึ้นมานะ เราเห็นแล้วล่ะ เราก็ ปล่อยไป ตัดไปตัดไป คนมีที่การจะไม่ทำบาปทำกรรมไม่ทำร้ายก็เริ่มเห็นแล้วว่ามัน ไม่ดี อ่าพอไม่ดีปุ๊บสัมมาวาจาสัมมาอาชีโวสัมมาอะไรก็ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สำคัญก็คือ สัมมาสติเนี่ยมันจะครบตอนไหนเราพวกเราเนี่ยครับ มันขาดแค่สัมมาสติกับสัมมาสมาธิเนี่ยครับถ้าทำสองข้อนี้ปุ๊บเมื่อไหร่ก็ครบองค์แปดก็ครบบริบูรณ์ มันถึงจะพ้นทุกข์ได้จริงๆ นี่ สัมมาสติก็เกิดขึ้นจากไหนก็เกิดจากการเฝ้าดูกายเวทนาจิต เนี่ยเฝ้าดูตรงนี้แล้วก็เห็นธรรมมาลมธรรมที่มันเกิดขึ้นตามความจริงไป เรื่อยๆ เห็นมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือชื่อว่าเห็นธรรม เพราะธรรมเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในนี้ นะครับแต่สุดท้ายแล้วง่ายสุดก็คือมาดูกาย เพราะรูปกับรูปเนี่ยมันไม่ทำงานกัน ถูกไหม ตากับรูปเนี่ยมันไม่ทำงานกันนะมันแค่เห็นนะ หูกับเสียงเนี่ยมันไม่ทำงานกันนะมันแค่สื่อสารกัน นะครับจะเสียงดังเสียงเบาเสียงดีเสียงร้ายเนี่ย ถ้าเราได้ยินเฉยๆเนี่ยไม่เป็นปัญหานะ แต่ไอตัวเวทนาเริ่มมาแล้ว ใช่ไหมร่างกายมันเริ่มไม่สบายเริ่มสบาย ทางใจก็เริ่มพอใจพอใจมันเริ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นดูกายก็จะเห็นเวทนา ดูจิตก็จะเห็นสัญญาครับทีเนี้ย ก็เห็นกายเวทนาจิตอยู่สามอันเนี้ย เห็นดูกายก็เห็นจิตดูกายก็เห็นธรรม เห็นทั้งหมดกระบวนการเลยในนี้ พอเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเป็นยังไง จิตก็ตั้งมั่น ความวิเวกความสงบความออกจากเรื่องจากราวทางต่างหูจมูกลิ้นกายใจก็จะมาตั้งมั่นก็ได้ญาณแรก คือความวิเวกแล้วแลอยู่ เห็นไหมก็จะมีวิตกวิจารณ์บ้างเล็กน้อยแรกๆแต่ทำไปเรื่อยๆปุ๊บ วิตกวิจารณ์นั้นจะคลอเคลียร์กับสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเนืองๆเห็นตามความจริงไป พอเห็นไปปุ๊บอ้าว สภาวะธรรมปีติสุขก็จะเกิดขึ้นมา ทำไปเรื่อยๆมันเหนื่อยเนาะเขาก็ให้มีปีติมามาพักหน่อยมีกำลังในการเดินต่อ ถ้าบอกว่าจะตีปีติ ทำไปอีกขั้นหนึ่ง ให้เห็นตามความเป็นจริงไป เห็นแล้วก็ต้องใช้ สติสมาธิเฝ้าดูไป ให้มันอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ ถ้าเห็นตามความจริงเมื่อไหร่ก็คือหมดแล้วหมดเรื่องที่ต้องเรียนรู้แล้ว พอเข้าใจแจ่มแจ้ง นี่ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรามันก็จะตามมา อย่างนี้ นะครับ ใช่ไหม น่าจะย่อแล้วมั้งวันนี้
สรุปตอนท้ายหน่อยนะยากับปัญญาเป็นภาษาที่ฟัง
ทีนี้มันน่าจะแปลกใจตรงนี้แหละพระพุทธเจ้าก็โทษเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาเรื่อยอัญญาโกณฑัญญะบอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงดับไปธรรมดาเอามันเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย ใช่ไหมฉีกไปทางนู้นเฉยเลย นะครับแต่ท่านรู้ว่าอ๋อทุกอย่างไม่ว่าจะดีจะร้ายที่เราเคยทำมาหัวเราะก็ดีเสียใจก็ดีร้องห่มร้องไห้ก็ดี ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้เลย ท่านก็ละอุปทานในความยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งเหล่านี้ไป เห็นตามความเป็นจริงไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมามันก็ธรรมดานั่นเอง มันก็สลายไป ไม่มีอะไรต้องซีเรียส ครับยิ้มไว้ ใช่ไหมทำจิตใจให้ผ่องใสไว้เป็นพอ เป็นเลยเวลาผมพูดผมพูดแค่นี้แหละผมอ่ะไม่พูดซับซ้อนหรอกผมไว้ ก็จริงๆนะครับเพราะธรรมชาติของจิตเนี่ยมันแจ่มใส สว่างอยู่แล้วเพียงแต่มันมันโดนไอ้เปลือกไข่ไอ้วิชาเนี่ยห่อหุ้มไว้ให้มันมัวแค่นิดเดียว เราจะทำยังไงล่ะให้ถึงสภาวะจิตที่มัน แจ่มใสอยู่งั้นน่ะ เอ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็แค่ถ้าสมมติว่าตาเห็นรูปเนี่ยถ้าเราไม่ยุ่งอะไรกับมันจิตก็ผ่องใสเหมือนกันนะครับจิตก็ไม่ต้องทำงานนะครับ เอามันเป็นหลักการแค่นี้จริงๆนะครับ ทีนี้เราทำยังไงล่ะเราจะมีสติเห็นต่อเนื่องเหรอทีเนี้ยผมยากมันแค่นี้เอง มันก็เราก็ โดนความเผลอความเพลินโดนความชอบใจโดน นิสัยเก่าๆดึงไปหมดท่านบอกว่าให้มีสตินะ สตินี่ไม่ต้องฝึกนะมันมีอยู่แล้วแต่เจริญให้มันมีเยอะๆมีตลอดเวลามีเรื่อยๆเนี่ยเรานั่งตรงนี้ใครขาดสติสักคนไหมเนี่ย มีไหม หัวเราะไม่ได้ขาดสตินะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องหัวเราะเนี่ยหัวเราะเนี่ยขาดสติแน่ นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ให้รู้หัวเราะก็ให้รู้ครับ แต่อย่าเกินไป อย่าอย่าเวอร์อย่า acting เกินนะ นะครับท่านให้เห็นตามความเป็นจริงนะกินข้าวอร่อยก็ให้ว่ากินข้าวอร่อยนะครับไม่ใช่ว่าทำตัวไม่อร่อยแล้วกินเป็นงั้นแหละไม่ใช่หรอกไม่งั้นจะกินได้ไง ใช่ไหม ท่านก็ให้รู้ว่ามันมันอร่อยไม่อร่อยมันแซ่บไม่แซ่บยังไงแต่ดูว่าติดข้องไหมเนี่ยความอยากของมันความอยากเข้าไปยุ่งกับมันไหม เออมีความอยากถ้าไม่พอใจเนี่ยมีความไม่ถ้ามันไม่อร่อยเนี่ยมีความไม่พอใจขึ้นมาไหมไม่อยากกินเนี่ยสภาวะที่เราจะเห็นธรรมคือตอนนั้นนะครับ ไอ้ตอนนี้เราฝึกไว้ ฝึกสติคืออะไรเนี่ยฝึกความเป็นปกติธรรมดาไว้เป็นพื้นฐานของจิตไว้ มีสติไว้ มีความปกติไว้ เวลามามีเวลามีอะไรมากระทบมาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นทันทีเลย ว่าทุกข์ต้องกำหนดรู้นะ กำหนดรู้ก็คือไม่ใช่ไปเพ่งนะครับแค่ให้รู้ ให้รู้ปุ๊บมันตั้งอยู่ยังไงก็ให้รู้แล้วมันหายไปตอนไหนเนี่ยก็ให้รู้นั่นเอง เพราะถ้าไม่เห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เห็นสภาวะจิตที่มัน โล่งโปร่งและเป็นเดิมแท้มันอยู่ เราจะเห็นสภาวะที่เราตกอยู่ในอารมณ์ ฝ่ายเดียว ฝ่ายพุทธะก็เลยมีกำลังน้อย เราก็อยู่ฝ่ายพญามารซะเยอะ พุทธะกับพญามารอยู่ในร่างเดียวกันนะครับ เพียงแต่ฝ่ายพุทธะเขามีโอกาส ไม่มีคนรู้ ว่าเขามีอยู่แต่โชคดีที่มีพระพุทธเจ้าไปเจอ ไปเห็นสภาวะนี้มาบอกพวกเราไง แล้วท่านก็บอกรายละเอียดทางไว้หมดเลย ว่าท่านต้องทำไงงี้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 นะ เราทำด้วยไหม ไม่เอาฉันจะเอาแบบฉันแหละฉันจะเอาแบบที่ฉันชอบอ่ะพูดเจ้าไว้ก่อน <laughs> มันก็ยากขึ้นนะตอนนี้ครับ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราทำทาง ใจได้ดีเนี่ย มรรคแปดทางใจเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะ แค่เราไม่พูดกันเยอะ นะครับไม่เข้าไปในความคิดเยอะเนี่ยก็คือเงียบละ นะครับแล้วก็มีสติไปเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนทางนอกเราก็ทำไป การพูดการคุยก็ให้ระวังพูดน้อยก็เรื่องน้อยไม่พูดก็ไม่มีเรื่องเลย นะครับการใช้ชีวิตก็ต้องทำให้มันถูกคำนองคองธรรมมากขึ้นไม่งั้นคุณฝึกภายในภายนอกไม่ทำไอ้ภายนอกก็ทำให้คุณเป็นทุกข์อยู่ดี มันต้องควบคู่กันไป มันถึงจะพ้นทุกข์ได้ มันไม่ใช่ทุกข์บอกว่าเดินไปถึงแล้วทะลุแจ้งไปแล้วก็หมดแล้วเว้ยมันไม่ใช่นะ มันต้องทำควบคู่กันไปจนกว่าจะถึง อายุไขอ่ะ อ่าพอเรารู้งี้ปุ๊บอะเรารู้ทางแล้วก็มันก็ง่ายขึ้นไง อ้าวก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นในธรรมดา ส่วนทั้งปวงก็ดับไปธรรมดามันจะไปยึดอะไรครับทีนี้ ดีก็แล้วไม่ดีก็แล้วปีติก็แล้วสว่างโล่งโปร่งแจ้งก็แล้วผ่านไปหมดแล้ว เหลืออะไรกันนี่ครับเดิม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  เห็นไหม ทำมาทั้งวันเนี่ยรู้ลุกคุกคานอ่ะพอสี่โมงปั๊บแจ้งเลยใช่ไหม ใช่ไหม แล้วหลายชั่วโมงทำอะไรอยู่ ผมเข้าใจพอเห็นเหตุการณ์ที่ผมนึกถึงพระอานนท์เลยนะ ว่าพระอานนท์ทำไมรู้บรรลุธรรมตอนเลิกทำ เลิกปฏิบัตินะครับ เออ เราเห็นสภาวะที่มันมันปล่อยมันวางไหมล่ะ ความละความปล่อยความวางความมายึดถือที่เราสวดไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมสภาวะที่มันไม่ต้องทำอะไรเลย มันเหมือนคนที่ว่างงานที่ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องกับใครอ่ะ ก็แค่ทุกอย่างมันก็ธรรมดา ไม่ต้องไปแบกไม่ต้องไปถือไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปจ้องไม่ต้องทำอะไรกับมัน มันก็เป็นสภาวะที่ผ่อนคลายมันอยู่แล้ว แต่เราเดินเฉียดไปเฉียดมาเราเฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมาอยู่อย่างเงี้ยอ้อมไปอ้อมมาอยู่ ใช่ไหม พอเริ่มปฏิบัติธรรมปุ๊บมาแล้วความอยากอะ ตั้งใจนี่ก็อยากนะครับ ตั้งใจเกินอ่ะ นะครับจะเอาสติให้ได้เลยสติไปแล้ว จริงๆหลวงพ่อเทียนท่านพูดถูกนะ เพราะว่าหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านไม่เก่งปริยัติไง ท่านก็เอามืออนิจจังทุกขังหน้าตาเนี่ยถ้าคนฉลาดจะเอะใจได้นะครับ พอยกมือก็เป็นทุกข์นะ ถูกไหมครับ ตอนแรกไม่มีอะไรนะท่านให้ดูอ่ะเอามือมายกมีสติยกขึ้นวางเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาในแบบท่านอ่ะ แต่ละรอบแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ย ใช่ไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย นะครับแล้วก็ให้รู้ซื่อๆให้รู้ซื่อๆให้รู้ซื่อๆไปรู้ซื่อมันดียังไงมันตัดสมมุติตัดบัญญัติ ตัดการปรุงแต่งตัดขันธ์ห้าไปพูดง่ายๆ การรู้ซื่อๆเนี่ย แค่รู้ซื่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตัดภพตัดชาติตัดโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสทั้งหมดเลย ใช่ไหม เพราะการรู้สึกตัวจึงไม่ใช่สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่เราเข้าถึงคำว่ารู้สึกตัวหรือเปล่า เนี่ยรู้สึกตัวที่แท้จริงอ่ะ เพราะคนที่รู้สึกตัวจริงๆจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นทุกข์นะครับ ถูกไหม ต่อให้คุณรู้รู้ว่าตัวฉันตรงนี้ฉันกำลังโกรธนะฉันกำลังเกลียดนะรู้ตัวก็จริงแต่ว่าเป็นฝ่ายของทุกข์เรียบร้อยแล้ว อยู่ข้างพญามารเรียบร้อยแล้ว อยู่ในฝ่ายของขันธ์ห้าเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคนรู้ตัวจริงเนี่ยมันจะไม่ทุกข์ครับ เพราะฝ่ายพุทธะจะไม่ทุกข์แน่นอนไม่งั้นจะไปทุกข์ได้ไงไปฝ่ายพุทธะใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องหมดทุกข์สิ เอ้าก็คิดง่ายๆอย่างนี้สิครับจะไปคิดเยอะ ก็แสดงว่าถ้าฉันรู้ว่าฉันทุกข์อยู่เศร้าหมองอยู่ก็แสดงว่าอ๋อมันต้องผิดพลาดข้อใดข้อหนึ่งเราลืมกำหนดรู้อะไรไปหรือเปล่า เราลืมขั้นตอนไหนไป เราพลาดตรงไหนเนี่ย มันก็ต้องทวนญาณอีกทีหนึ่งกลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนแจ่มแจ้ง เนี่ยปริวาสสามอาการสิบสองจึงมีความสำคัญอันนี้ หลวงพ่อเทียนจะใช้คำว่า รู้จักรู้จำรู้แจ้งรู้จริง นี่ภาษาท่านน่ะ เราอาจจะรู้จักทุกข์ก็ได้ รู้จักมันอยู่ อาจจะขั้นตอนนี้รู้จำอยู่แต่รู้แจ้งรู้จริงไหมล่ะถ้ารู้จริงก็คือไม่มีข้อสงสัยแล้ว นะครับ เถียงกับพระเจ้าได้เลยท่านว่า หลวงพ่อเทียนนะ ครับเออท่านก็ว่าท่านถูกท่านน่ะ ท่านมั่นใจขนาดนั้นน่ะดูสิคนปฏิบัติธรรมจนจนเข้าถึงท่านจะมีความมั่นใจตัวเองขนาดนั้นนะผมผมถูกแน่ๆดูดิ เรากล้ามั่นใจตัวเองขนาดนั้นไหม เห็นไหม เพราะอะไรล่ะเพราะเราไม่เชื่อมั่น ในตัวเองไงครับ เพราะสภาวะเหล่านี้มันก็มีอยู่ในเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เข้าไปเห็นมันสักหน่อย เข้าไปรู้มันสักหน่อย เข้าไปดูมันสักหน่อย แวบมาดูเรื่อยๆร่างกายสังขารเราเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนไปไหม เข้าไปเห็นก็มาดูบ่อย การเห็นการดูเมื่อไหร่เขาเรียกว่ามีสติ มีสมาธิมีปัญญา ในตัวเลย เรียบร้อย นะครับดูไปเรื่อยๆก็ความตั้งมั่นของจิตก็เรียกว่าดำเนินทางในมรรคเรียบร้อยแล้วแต่มันจะตั้งมั่นไหม จะเป็น หนึ่งเดียวไหมอันนั้นเรื่องยาก สัมมาสติสัมมาสมาธิน่ะที่เราต้อง ต้องความเพียรที่เราของเราที่มีต้องทำให้มัน เอวัง